สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เป็นวันแรกที่รัฐบาลของคนมัลดีฟส์อนุญาตให้ออกจากห้องได้ เย้ ดีใจมากเลย เห็นไปบ่ หลังจากที่เขาให้อยู่ห้องเป็นเวลา 50 วันค่ะทุกคน 50 วัน เกือบไม่รอด วันนี้ได้ออกมา ตอนนี้เวลาเกือบ5 โมงเย็น คนก็เยอะพอสมควร ไม่เยอะมากแต่ก็เยอะ เยอะค่ะ เด็กๆก็ได้ออกด้วยวันนี้ เขาอนุญาตทีเดียวออกพร้อมกันหมดเลย แต่ว่าต้องใส่มาสก์ ผู้คนออกมาสูดอากาศ อากาศดีมากเลย เดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะคะ ข่าวความคืบหน้าของมัลดีฟส์เนาะค่ะเนาะ ผู้ติดเชื้อก็ยังหลายอยู่ค่ะ Active Case ยัง 800 กว่าอยู่ ยอดสะสมก็อยู่ 2,000 กว่า แล้วก็ยอดรักษาหายนั่นอยู่ที่ 1,000 กว่าค่ะ ก็ถือว่าโอเค ตัวเลข ถามว่าตัวเลขติดเชื้อแต่ละมื้อมีศูนย์บ่ บ่มีศูนย์ค่ะ แต่เขาก็สิเปิดประเทศเดือนหน้าแล้วล่ะค่ะ ผู้ใดสิมาเที่ยวมัลดีฟส์ก็มาได้เด้อค่ะ เพราะว่าที่จริงแล้วอะ ยอดคนติดเชื้อส่วนใหญ่น่ะอยู่ในโตเมืองหลวง แต่ว่าถ้านักท่องเที่ยวสิมาน่ะ มาฮอดสนามบินแล้วก็ขี่เรือไปโรงแรมเลยจั่งซี้นะค่ะ มันบ่ได้เข้ามาในเมืองหลวง มันก็ถือว่า ถ้าเขาเปิดประเทศก็ถือว่ามาเที่ยวก็ถือว่าปลอดภัยอยู่ค่ะ เพราะว่าก็ตรงดิ่งไปรีสอร์ทเลย บ่ได้เข้ามาแวะในเมืองหลวง ถ้าผู้ใดเตรียมตัวสิมาเที่ยวมัลดีฟส์เตรียมตัวแล้วเด้อค่ะเด้อ เดือนหน้าเขาเปิดประเทศแล้ว มาได้ ถึงยอดผู้ติดเชื้อบ่มีศูนย์ บ่เป็นศูนย์จักมื้อเขาก็เปิดค่ะ เขาเปิดเฮาก็มาเที่ยวได้ ตรงเขาแอบซุ่มตรวจค่ะ เขาหาเลาะซุ่มตรวจนำหนทางนำข้างถนนไปเลยแบบนี้ สองข้างทางเลยเด้อค่ะ เขาซุ่มตรวจนี่ฝั่งหนึ่งทางนี้ฝั่งหนึ่งทางพุ้น เขาซุ่มตรวจ ว่ามีคนติดเชื้อเพิ่มบ่หรือว่าสิมีแต่ติดที่อยู่ในอันที่เขาเอาไปกักตัวแล้วจั่งซี้ หาดก็บ่มีคนปานใดค่ะพอสมควรดีแล้วล่ะส่ำนี้คันออกหลายกว่านี้คือสิบ่ไหว ควบคุมยากนี่มีหลอมแหลมหลอมแหลม สาวนาก็บ่กล้าถ่ายคักจ๊ะๆเนาะพี่น้อง ข้างหลังนั่นเป็นกลุ่มคนที่รอขึ้นเรือไปกักโตค่ะพี่น้อง เขาก็สิสุ่มตรวจเรื่อยๆค่ะ มีการสุ่มตรวจ แล้วก็ถ้ามีผู้ติดเชื้อ คนใกล้เคียงก็ต้องไปกักโต เขาก็สิส่งไปกักโตในเกาะอื่นเลยค่ะ เป็นบางที่ก็สิเป็นเกสต์เฮาส์หรือว่าเป็นรีสอร์ทที่อยู่ในโครงการของรัฐบาลเขาล่ะ เขาก็สิส่งไปกักโต <laughs> ก็สิสุ่มตรวจไปเรื่อยคันสิถ่ายจ๊ะๆย้านเขาว่า ก็เลยถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ เห็นอยู่บ่พี่น้องข้างหลังพู้นกระเป๋าก็ต้องเตรียมไป อยู่2 อาทิตย์ อากาศก็ดีล่ะค่ะ ทะเลก็เงียบสงบ คนก็มีแหน่กระจัดกระจายบ่หลายนี่ค่ะพี่น้อง ปกติท่าเรือนี่ใช่เลยนี่ท่าเรือนี่บ่เคยว่างจักเทื่อเรือนี่เข้าออกแบบน้ำนี่ขุ่นก็บ่ถึงกับขุ่นดอกแต่ว่าก็บ่ใสปานนี้นี่น้ำใสเลยเห็นบ่พี่น้องท่าเรือนี่นิ่งจอด เต็ม เป็นการให้ทะเลได้พักผ่อนข้อยย่างไปย่างไปข้อยก็สิตกน้ำใส เห็นบ่น้ำทะเลใส นี่ท่าเรือเดะนี่ สนามบินบ้านเฮาก็สิเปิดคือกันตั่วเนาะค่ะเนาะเดือนหน้า เดือนหน้าบ้านเฮาเปิดทางนี้เปิด เที่ยวโลดบัดนี้ เที่ยวให้จุใจไปเลย สาวนาก็บ่มีหม้องไป อยู่บ้านอยู่ห้องคือเก่า ซี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะไผพาว่าถูกขังมาเป็น50มื้อเฮ้ย เกือบ2 เดือนบ่ได้ไปไสแนวกินแนวอยากก็สั่งออนไลน์เข้าเบิดหม้องเกาะน้อยๆหนึ่งก็บ่ให้กันออกเว้ย เกือบเป็นบ้า <laughs> ใครตีบ่บ้าก่อนบ้าอยู่ <laughs> บ่พบผัว <laughs> มาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวนาหน่อยเด้อค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ